อันนี้ไงพี่เป้
พี่เป้มันคงไม่มีวันนั้นหรอก
นี่ไงเนี่ยวันนี้น่ะพี่เป้ใส่นาคลัสนาคลัส
นาคาราช
หนูเป็น
พี่เป็น
หนูเป็น
โอ๊ยปวด
แฟงเป็น
เลยพี่
แฟงเป็นแฟงเป็นพี่
เป็นเมนใช่ไหมช่วงนี้รู้สึกว่าแบบปวดหัวตัวร้อนอะไรเงี้ยเป็นเมน
ได้อยู่
ช่วงนี้แบบรู้สึกว่าแบบ อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยแบบเมนต้องมาแน่ๆเลยอะไรเงี้ย เอาแล้วอยู่ไหนอีกผืนนึง
ทำไมห้องอีเล็กถึงไม่มีที่เปิดไฟหรอ
เออนั่นสิมันก็งง
<laughs>
ไปไหนอ่ะใกล้ จะคูลดาวน์เสร็จแล้วเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยว
นี่มานี่มานี่มานี่
รู้สึกไม่ปลอดภัย อุ้ยไม่ได้ ไอ้อะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า พี่เอง
อ๋อ พี่เป้บอกว่าพี่เป้อยากกินยาอายุวัฒนะ
ฮะ
หอย หอย
เพราะ
เจออุ้ยสามศพ
โอ้ย
เจออยู่ที่ห้อง meeting room ข้างในสุดอะพี่
อุ้ยไอ้เป้ตาย
<laughs> พี่อยู่ไหนกันบ้างอะ แต่หนูว่าเออตกมันก็ตายไปสักพักนึงแล้วแหละแต่พี่เบนเดินมาจากไหนวะ
เจี๊ยบเขาถามอะไรอย่างเลย
ว่ามา
ตอนที่สวนห้อง electric อะ เจี๊ยบอยู่ไหนอ่ะ
ห้องเรียนถึงตรงไหนวะ
ตอนที่สวนห้องข้างล่างอะ electric อะไอไม่ใช่ electric นี่ห้องที่มัน เป็นทางที่มันเปิดประตูอะ
หนูสวนพี่เหรอ
ใช่
ที่ไหนอะ
ข้างล่างสุด ห้องตรงกลาง
ที่ไหนวะข้างล่างสุด main hall เหรอพี่ที่หนูล้างรูปอะเหรอ
ไอ้ล้างรูปข้างล่างอะ
ทำไม
มาจากไหนอ่ะ
มาจากห้อง electric
ฮะ
มาจากห้องไฟ หนูถึงได้ถามไงว่าทำไมไม่มีที่เปิดไฟอยู่ที่ห้อง electric ไม่แล้วพี่เบนซ์เดินมาจากไหนอะหนูเห็นพี่เบนซ์เดินมาจากห้องเก็บแฟ้มอะพี่เบนซ์ทำอะไร
ก็ เดินมาพร้อมกับพี่จอนอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้วายเจอศพที่ไหนอะ
เจอศพที่ห้อง meeting room ข้างบน
meeting room ข้างบนศพพี่เป้อยู่ kitchen กำลังกด report น่า จะกำลังทำเบอร์เกอร์อยู่ เป็นศพ ก็เลยเอาเนื้อตัวเองทำซะเลย
ไม่ก็คือพี่แคทกับพี่เป้ตายเร็ว แล้วแฟนก็เพิ่งตายเมื่อกี้ แล้วพี่เบนซ์เดินมาจากหนูขอซัดก่อน
ซัดพี่ใช่ไหมพี่มาจากไอ้ทางลิฟต์อ่ะไอ้ลิฟต์ว่าซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
แล้วพี่มาจากลิฟต์พี่ไปไหนมา
ไปซื้อใจ AFK หรือเปล่า
พี่ไปอยู่หน้ายานมานะก่อนหน้านั้นอ่ะไปอัพโหลดมา
ตุ้ยไม่ตุ้ย AFK อยู่ตรง main hall จริงหรือเปล่า
อยู่แล้ว อยู่ตรงห้องส้วมครับ
ตอนนี้7 คนนะ
น่าสงสารทุกคนเลย
ตอนนี้กำลังเก็บปืนอยู่
คนไม่ต้องโหวตก่อนก็ได้ มันโหวตผิด double kill แพ้
โอ้โหเกือบผม
โอ้ยเกือบ
ก็จำไว้นะ
มึงก็โหวตกูไป
ไม่หนูโหวตพี่เพราะพี่น่าสงสัยไงแต่พี่มีเหตุอะไรมาโหวตน้อง
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
เหตุอันใดถึงไปโหวตน้อง
พี่แคท
สับสุดยอดจริงๆ
พี่แคทอะไรรับสุข
ถึงเชย
ก็โดดท่อพี่
พี่แคทเหมือนรู้ว่าแฟนจะตายอ่ะแล้วพี่แคทก็แบบลอยมาพอดี อุ้ยตายตรงนี้ด้วย
ซื้อหวยแล้วไม่เคยจะถูก
อยากเล่นด่านเก่ามั่ง
อุ้ยแต่พี่ว่า
ทำเสียงน้อยใจด้วยอ่ะ
พี่ว่าเคยทายหูถูกนี่อีก10 นาทีถูกอย่างเงี้ยแล้วพี่วายก็ทายถูก โอเคเงียบโอเคครับไม่เล่นก็ได้
ลูกพี่แคทไม่ยอมไปผุดไปเกิด
เออพี่ ลูกพี่ไม่ยอมไปจริงๆว่ะพี่ต้องไล่มันนั่นแหละไปซะ ฉันไม่ต้องการกันแล้วแกไป
แฟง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 
ละครน่าจะดูละครออกไป
เฮ้ยเคน
อะไรวะเนี่ยข้าห้องอาบน้ำเบนซ์เหรอ
แคทตายเหรอเอาเคนก็ตาย
แต่นี้น่าจะพูบตุ้ยได้เพราะตุ้ยอยู่ห้องทำไฟล์เห็นทำ quest เก็บของ
พี่เห็นผมได้ไงผมไม่เห็นพี่เลยนะ
พี่ดูกล้องครับคุณตุ้ยครับ
อ๋อ
ตายก็ตาย
พี่จะตัดหน้าตุ้ยด้วยนะ
วายอ่ะตายตั้งแต่ต้นแล้วไอ้เคนอ่ะ
เกือบหมดแล้วนะ
สวนพี่ไปเดี๋ยว คือแคทเพิ่งตายเอาแล้วใครเดินสวนพี่ที่ record อ่ะ
น่าจะเป็นผมนะครับ ผมเดินสวน
หรือเปล่าอ่ะ
ผมเดินสวนจันเกตรงโต๊ะ
ไม่นะพี่
กูเดินมาจากห้องล้างรูปแล้วกูก็กำลังจะชวนคนมาดูศพ
ห้องล้างรถอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยข้อมูลนี่แค่อะไรเลยเนี่ยแบบเพิ่งรับลูกค้ามาอยู่มันก็ตายแล้ว
คือผมเดินสวนกินน้อยไปผมไปทำ quest ฝักบัวแล้วพอเดินออกมาผมก็ ไฟมันก็ดับพอไฟมันดับเสร็จผมก็เห็นศพ
ไฟเหมือนดับเส้นนะ
ทำไมต้องเนอ
เดี๋ยวเมื่อกี้จ้อนอยู่ไหนนะ
อยู่ห้องกล้องครับ
อยู่ห้องกล้องเหรอ
สักพักแหละ
main hall ปะมันเหมือนห้องที่ตายเยอะคน
ไอ้เนี่ยคือ ฆาตกรมันเหลือสองคือไอ้นี่ไม่รู้ว่าบุ๊กมันเล่นแบบเหลี่ยมไหมนะถ้าเป็นปกติอะคือมันไม่จำเป็นต้องโหวตมันไม่จำเป็นต้อง report ศพที่มันฆ่าเพราะว่าอีกศพเดียวมันก็ชนะแล้วอะ
ทำไม
เพราะนั้นมันอาจจะเป็นตุ้ยกับเบนซ์ก็ได้2 1 ใน 2หรือไม่เป็นทั้งคู่อะ
หนูล็อก
เพราะไอ้เคนน้อยมันเพิ่งเดินสวน
แต่ตุ้ยทำ quest นะครับ
หรอ
ใช่ผมเห็นมันเดินทำเหมือนเดินทำ quest จริงๆอ่ะ ถ้ามันจะปลอมมันปลอมยาก
ใช่ครับ
ไอ้นี่ยากว่ะแบบ เบนซ์น่ะน่าจะคนหนึ่งแล้วอ่ะ
งั้นเอาเบนซ์ก่อนก็ได้
login พี่เป้ log
ใช่
เบนซ์มีอะไรจะพูดไหม
พี่เป้ log
ผมมีอย่างหนึ่งจะพูด
login ไหนอ่ะ
ระวังคน report ให้ดีนะครับ
หน้า home
Login เกม
ใช่บอกแค่นั้นแหละระวังคน report ให้ดีนะครับ
เขาออกข้างนอกเหรอ
ใช่
เอาช่างมันเถอะ
ระวังคน report ให้ดีนะครับ
เด็กเกมจบเลยวะพี่
ไม่ถ้า report ถ้าเราโหวตเบนซ์ผิดเราก็แพ้แล้ว impos เหลือสอง
แล้วหนูมีความซัดพี่เบนอยู่แต่ก็ซัดไม่สุดโอ้แล้ววะ
พี่เบนระวังไว้นะระวังไว้ตาหน้า
เดี๋ยวก่อนที่จะตาหน้า WAD เดินไม่ได้
ฟันเฟืองแล้วก็กดเข้ามาใหม่
โอเค
เฮ้ย
ผีโดดท่อไม่ได้
โดนแย่ง
ตายไป
ที่เขียนรอย
พี่เป้เหรอพี่เป้พิมพ์แชทผีไม่ได้หรอครับ
มาพี่เขาวงกต
พี่คนน้อยหรอ พี่คนน้อยแบบนั้นหรอ ไม่ เดี๋ยวเขาด่าว่าเออเด็กมันเป็นเด็กอะไรไม่น่ารักเลย
แก๊งมันไปกินอะไรมาป่ะ
เออตั้งแต่ แฟงออกจากกลุ่มหนูงงมาก
แฟงไปโดนตัวไหนมาแฟง
เขาไม่กินนะเขาดูด
ไม่พี่เป็นแบบ ตรงไม่พี่แค่ส่งออกพี่วายเองพี่วายรับช่วงต่อ
อะไรแล้วช่วงอะไรวะ งง เอ็งอยากโยนเอ็งก็โยนงี้เหรอ
พี่เป้มาดิโอ้โห
ขอทำ quest ก่อน
เป็นผี
ไอ้แฟงทำไอ้แฟงทำ quest เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเนาะ ตายต้นเกมก็ต้องเสร็จอยู่แล้วแหละเนาะ
ใครจำแฟงบอกพี่มา
พี่เบนทำอ่ะพี่เขาฆ่าแฟงอะแฟงเห็นพี่เบนเดินตามตอนไฟดับแล้วแต่ก็ ตอนนี้ ส่งเสียงขู่ไปแล้วนะพี่เบนก็แบบหายไปแป๊บนึงสักพักแบบกำลังจะมาอีห้องไฟอ่ะพี่เบนก็มาปาดแบบเอาลิ้นเสียบหน้าแฟงตาย
พี่ขอโทษนะแฟง
ไม่ต้องเลยพี่เบนเดี๋ยวพี่เบนจะตายคนแรกแน่เดี๋ยวไปทำแฟงเป็นนะ
เฮ้ย บ้าบอ
ไปตามติด
พี่แค่หัวเราะอะไร
วิญญาณไปสู่สุคติไม่ได้สักคน
โอ้โห
อบอุ่นสุดๆโคตรอบอุ่น
มองตาก็รู้ใจใช่ไหมพี่จอน
กูก็ไม่อุตส่าห์เป็นห่วง
หนูขอพิมพ์คำคำนึง
อะไรอ่ะพิมพ์ดอกจันกันมาทำไมอ่ะ
ศพตรงไหนๆพี่
บุ๊กสู้ๆบุ๊กสู้
บุ๊ก
เหลือคน
ไม่บุ๊กสู้แล้ว
บุ๊กสู้ๆหน่อยบุ๊กบุ๊กสู้เขาบุ๊ก
พี่บุ๊กสู้ๆว่ะ
แล้วหมดไปแล้ว
ศพอยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่เขาบวกกันไปแล้วพี่บุ๊กต้องสู้อะไรพี่
บุ๊กต้องสู้แล้ว
บุ๊กต้องสู้แล้วบุ๊ก
บุ๊ก
บุ๊กผีเชียร์บุ๊กอยู่บุ๊ก
ใจหน่อยสิบุ๊ก
ใช่บุ๊กต้องพูดอะไรให้ตุ้ยมันเสียใจหน่อย บุ๊กพูดอะไรให้ตุ้ยเสียใจ
หมดไปแล้วหมดไปแล้วเกิด60 วิให้พูดความเอาสักนะ
เฮ้ยทำไมผมพิมพ์อะไรไม่ได้เลยอ่ะเป็นไรเนี่ย
ภาษาเป็นภาษา
เปลี่ยนแล้วแค่น้อยไม่ได้เลย
แล้วเหรอใครอ่ะ
เขาโหวตบุ๊กกันอ่ะ
พี่บุ๊กสู้พี่บุ๊กสู้
พูดให้เสียใจก่อนอย่าเพิ่งโหวตนะพูดเสียใจเล่นก่อนเร็ว
บุ๊กต้องพูดอะไรให้แบบเขาเสียใจก่อน
คือผมก็ขึ้นลงบันไดแล้วก็เล่น ใบพัดอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ ยังไม่ทำหาอะไรเลย quest ก็ไปตรงไหนก็ไม่รู้
แต่ตุ้ยอยู่กับจอนใช่ไหม
บุ๊กต้องพูดว่าบุ๊กไม่ได้เล่นแต่พี่เล่นนั่นแหละ
บุ๊กโหวตให้มันจบๆไป
มองตาก็รู้ใจ
มองตาก็รู้ใจตบไหล่ก็รู้
กูซื้อมันไง
ก็รู้ใจ
กูซื้อมันตอนกล้องกูต้องรู้ต้องฆ่าจานเกียร์แล้วไง
ที่แรกบัตรเอาเบนซ์ออกได้ มองตาก็รู้ใจ